สวัสดีคนสวยคนหล่อที่น่าฮักทุกท่าน วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะปามาเยียะน้ำพริกอ่องง่ายๆเจ้า เอากิ๋นกับแคบหมูจ้ำข้าวนึ่งเจ้า ลำขนาดเลยเน้อ แม่กิ๊ฟก็อยากกิ๋นแมลงเจ้า ช่วงนี้ก็อากาศร้อนขึ้นมาแล้วเนาะ แม่กิ๊ฟก็จะเตรียมวัตถุดิบกั๋นก่อนเจ้า หั่นบะเขือส้มเจ้า จะมีทั้งลูกเล็กและก็ลูกใหญ่เจ้า ใส่บะเขือส้มหื้อปอๆกับจิ๊นหมูเจ้า ใส่นักๆอร่อยดีเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็ลืมกดถ่ายวิธีทำก๋านทำน้ำพริกอ่องเริ่มแรกเจ้า ก็เลยเอาอันตี้เยียะอันแก๋งวุ้นเส้นนะเจ้า เอามาตัดใส่เนาะ เพราะว่าวิธีทำเหมือนกั๋น ใส่น้ำมันเหียน้อยนึ่งเจ้า แล้วก็ตามด้วยหมูสับเจ้า พริกน้ำเงี้ยวลงไปเจ้า แล้วก็ตามด้วยบะเขือส้ม ผัดบะเขือส้มไปสักกำนึ่งเจ้า แล้วค่อยเติมน้ำ
ใส่น้ำบ่หลายเต้าใดเจ้า หมอกท่วมบะเขือส้มกับหมูสับ คนหื้อเข้ากั๋นเหียกำนึ่ง
ใส่รากผักชีลงไปเจ้า เพิ่มความหอมกลมกล่อมเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะปรุงรสด้วยเกลือเจ้า กะปิเจ้า ก็จะใส่แค่สองอย่างเจ้า เพราะว่าน้ำพริกเปิ้นปรุงมาแล้วเจ้า ถ้าจ๋างก็ใส่ผงชูรสได้นะเจ้า เพิ่มความอร่อยเจ้า วันนี้ลืมใส่เจ้า แม่กิ๊ฟก็จะนึ่งกะหล่ำไปตวยเจ้า ใส่ตี้นึ่งลงไปเจ้า แล้วก็ใส่กะหล่ำตี้หั่นแล้วก็ล้างไว้แล้วลงไปเจ้า หม้อนี้นะเจ้าก็อเนกประสงค์สามารถนึ่งได้ตวยเจ้า ตังล่างก็จะเป็นน้ำพริกอ่องเจ้า เป็นของมีน้ำก็สามารถนึ่งได้เจ้า พอนึ่งสุกแล้วนะเจ้า ก็สามารถนำมาทานกับน้ำพริกอ่องได้เลยเจ้า พอน้ำพริกอ่องได้ตี้น้ำเริ่มแห้งหนืดๆเจ้า ก็ใส่ผักจีลงไป มื้อนี้ก็เป็นวิธีทำง่ายๆเอามาฝากทุกคน
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเจ้า น้ำพริกอ่องของเฮา
จัดใส่จานนำมาทานกับแคบหมูเจ้า เอาข้าวเหนียวมาจ้ำหรือว่าข้าวหุงร้อนๆนะเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะขอตั๋วไปกิ๋นข้าวก่อนเน้อ สวัสดีเจ้า